งานหนังสือปะวันนี้ใช่ปะ
อืม
เช้างาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดตู้ก่อนปิด
ยังยังไม่ อาบน้ำเลย
ไปอาบ
ตู้ก่อน
โอ้โห
น้ำเล่นเกม
อายอายตู้เสื้อผ้า
ไม่ไหวไม่ไหว
ตู้อะไรฮะตู้อะไรเอาตู้อะไรมาดูฮะ
ตู้เสื้อผ้าไงตู้เสื้อผ้า
โอ้ยเห็นพี่แจ็คบอกว่าจุงจุงสลบเนี่ย
จุงสลบไปแล้วจุงติดต่อไม่ได้โทรหาไม่ติด
สงบไปแล้วเอ้ย สสสงบสงบตอนนี้สงบละ
ก็บอกกูเป็นคลิกชินจ้าชินจ้า
งีบไปละ
ทุกคน
ยิ่งเป็นไรเอ้ย
งีบไปแล้วเหรอ
โอ้ย
เอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงถ่ายแล้วแต่ดาว
ก็ กลับมาจากเชียงใหม่ก็ ยังไงวะ หนาวหนาวเว้ยไปบนดอยก็หนาวเว้ย
พี่แจ็คเห็นว่าดังไม่ส่งกันบ้านพ่อนะดังส่งเพลงให้พี่แจ็คยัง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรเพลงอะไรไม่มีพูดถึงอะไรเนี่ย
เพลงอะไรไม่มี
เดี๋ยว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 ทางพี่
เมื่อกี้ส่งให้พี่แจ็คพี่แจ็
เป็นตัวตนแล้ว
แจ็คมา
คตอบแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ไม่บ่อยวะ
my boy ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
อะไรเนี่ยมีบิมเขียนมาว่าดังเอาแต่เล่นเกม for sure เฮ้ยเล่นเกมอะไรนี่เพิ่งถึงบ้าน
นี่
อืม
จริง
โอ้เพิ่งถึงบ้านเหรอจริงเหรอ
จริง
นี่คุณคุณดูแบบเนี่ยคุณเนี่ยคุณคุณดูหล่อเนี่ยพออยู่ในกล้องเนี่ยผมจำได้เลยคุณไลฟ์มาก่อนนี่คุณยังไม่ขนาดนี้
ร้านเมื่อก่อนมันจำมั่มอ่ะ
เดี๋ยวนี้คุณขึ้นกล้องนะ
ร้านเมื่อก่อนมันแก้มมัน
เฮ้ยหล่อ
เออจำนำมั่มเนี่ยนี่หล่อฮะ
หล่อนะเนี่ยหล่อ
พี่ มาความคิดด้วย
อ่ะพี่พี่ม้าสนใจเข้ามาไหม
มาขนาดนี้แล้วมามา
เออลองลองแก้ลองแก้ลองลองให้แก้ ลองให้แก้ลองให้แก้
เก่ง ลอง
มา
แกล้งชวนทุกคนในค่ายเลยตอนนี้ลองแกล้งว่า
มาเหลือใครแล้วเมื่อกี้กำลังจะเดินเข้าไปอาบน้ำเลย
ใครมีใครจะเข้ามากับเราบ้าง
ชมคนนี้ชมคนนี้ด้วยชมคนนี้ด้วยชมคนนี้ด้วยนี่ ต้องคนนี้ด้วย
นี่ แต่แต่คุณเออคุณจุงเขาหลับไปแล้ว
จน เฮ้ยเนี่ยมีพอพี่ฟอสมาเนี่ยโอ้โห
เอ้ย
เอาสวัสดีครับ
เอ้ย
ทำไมไม่นอนอ่ะ
พี่ฟอส
ผมเห็นนะซีรีส์คุณอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็จะนอนแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนอนแล้ว
กี่ โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้าเนี่ย
เฮ้ย
อ่านี่มาอีกตัวหนึ่งสวัสดี
เอาเฮ้ยคนนี้
คน
ครับ
ตึงจัดเอ้ยทำไมหน้า
คนคนหน้าเหมือนนะ
อุ้ย
นิ่งอ่ะ
ไม่ทำไมตึงจังอะทำไมมาแบบหน้ามานิ่งๆเลยอะพี่
กล้อ งค้างว่ะน้องชายน้องมาร์ค
อันอันนี้ไม่น่า
เอ้ยอันนี้มันฟิล
ค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตอร์ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่น่าค้าง
อ่าลองดิ
เอ้ยเราเราทำบ้างเราทำบ้าง
เดี๋ยวมันจะยิ้มเดี๋ยวมันจะยิ้มมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเขากระพริบตาเมื่อกี้
เฮ้ยตอนแรก คิดว่าเป็นฟิลเตอร์เลย
โอ้ ตั้งนานครั้งที่แกไม่ได้มา
ทำหน้าแบบเขาก่อนนะ
นี่กับเราเออมาทำหน้ากับเขาไป
อีคนนิ่งมากเลยอะ ทำได้ยังไงวะ
มาร์คน้ำตาจะไหลแล้วลูก เฮ้ย น้ำตามันจะไหลแล้วน้ำตามันจะไหลแล้ว
กูจะทนได้อีกนานแค่ไหนวะ เฮ้ยคนนิ่งจริงว่ะก็พริบตานะ ไอ้ดังเป็นอะไรเนี่ย
ไหนลองบ้างดิไหนลองบ้างแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักพี่แกก็ออกแค่พี่แกมาทอดกับเรา
ลองแบบพี่กระพริบตานะเริ่มพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนแล้วดูซิว่าคนดูเนี่ยจะนั่งทนดูเราสี่คนทำแบบเนี้ยกันในนานแค่ไหน
ผมลืม ผมผมลืมผมผมลืมว่าเราไลฟ์อยู่ผมเกือบทำหน้าตลกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำหน้าตลกแบบไหนอ่ะมันไม่ได้นะเราอ่ะ
จะไม่ไหวแล้ว อ๋อ
อืม
ไม่ไหวว่ะ ร้องไห้ ร้องไห้
จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอ
ดูยิ้มมา
ไหลแล้วไหล
น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาไหล
อย่าเพิ่งร้องไห้
บ้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลจริงเหรอ
น้ำตาไหลด้วย
อันนี้อันนี้ ไม่ใช่การแสดง
น้ำตาไหล
เข้ามายังไม่พูดสักคำเลย
ไม่ไหวจริง
ไม่เข้ามาไม่พูดสักคำแต่แย่งซีนทุกคนไปหมดแล้วนะ
เออ
น้อยแต่มาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มันเป็นวิธีบิววะ
น้ำตาคลอเอ้ยน้ำตาไหลแล้วนี่
ตอนการแสดง
ไหนไหน
นี่มันที่เขาเรียกว่า cinematic acting
ดังทำให้ดูหน่อยเอาเอา
นี่
โอ้
แบบมาร์กอะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห คงต้องใช้ห้าห้านาทีอ่ะ
ก็ได้ปูวินปูวินเอาแบบมาร์ก <laughs> มันตาเล่แล้ว
เอาออก แล้ว
มีการ
ไปแล้ว
พี่พี่ฟอสพี่ฟอสร้องไห้ดูดิ
ร้องไห้เหรอ
ลองให้ด
นึกู นึกถึงบัวก่อนแป๊บนึงนะนึกถึงนึกถึงบัวก่อนนึกถึงบัว
ไม่ได้อะเรา ไลฟ์เราไม่สามารถพีคได้กว่านี้แล้วอะ
ตอนนี้มันยังอ่ะเออ
ผมได้สามารถทำได้ เมื่อกี้มีการกดออกกดออกแล้วเห็นแขน
เออ
กดออก
ไลฟ์เรามันพีคสุดแล้วเมื่อกี้มันพีคกว่านี้ไม่ได้แล้วอะอ๋อ เขามาสร้างตำนานอะเขามาแล้วเขาก็ไปอะ
อืม
อืม
อืม พี่ฟ้าเอาด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มันคิดว่าชาวินยัง